สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมา Reaction
tiktok นะคะ ซึ่งคู่ที่เราจะมา reaction นั่นคือคู่มอสแบงค์นั่นเอง
มอสแบงค์นั่นเอง yeah
ซึ่งเรื่องใหม่ที่เขาจะมาลงก็คือเพียงชลาลัยนั่นเอง
ที่เขาจะมาแสดง ใช่
ใช่ซึ่งเรา react teaser ไปแล้วนะคะ แล้วก็มีคนเรียกร้องคู่นี้มาประมาณหนึ่งแล้วก็มากมายก่ายกองนะคะ
ใช่
ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันว่าในคู่นี้จะมีอะไรจิ้นๆกันบ้างนะคะ
ใช่
แล้วก็จะมีอะไรให้เราฟินๆบ้างนะคะทุกคนและที่สำคัญเลยนะคะ
ค่ะ yeah
เราจะแปะชื่อของเจ้าของคลิปไปด้านบนนะคะใครสนใจคลิปไหนก็สามารถกดไปกดติดตามได้นะคะ
ใช่
ที่ด้านบนนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปนะคะ ขออนุญาตให้นำคลิปมาลงเพื่อการ react ต่างๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะก็จะไป reaction moment ต่างๆของมอสแบงค์กันเลยค่ะ ไปกันคุณเจน
ให้ดู
โอ๊ย
แกก็แรงเกิน แกก็แรงตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ไม่ดู
อืม
เฮ้ย
หยุด
ไม่ให้ดูหรอก ใครจะไปให้ดู
เฮ้ย
อุ้ย แกก็ขิงเกิน
เห็นเลย
เก้าอี้อ่ะ เรามีอีกสักตัวให้เขาไหม
อุ้ย
เข้าใจมึงแล้ว
อืม
You can scan and buy my new collection นะครับโอ้
คือนี่ ไม่ใช่คู่จิ้นนะคะอันนี้คือแบบว่า
คู่จริง
สแกนมาอีกแล้ว
อืม
Good night.
Good night, thank you.
ปิดไลฟ์ก่อนเนาะ
เป็นไรก่อนใช่
ก็เขาบอกคลีนแปลว่ากินได้
เออก็กินสิ อืมก็กินไปก็ขอคำหนึ่งจริงๆมันอ้วนแหละ แต่แกอยากกินก็กินเลยคำหนึ่งเลยปะกินเลยไม่ต้องมาถาม
เออเหมือนเหมือนเหมือนกูเลย
เขายื่นกับมือฉันแล้วเขาพูดว่าคลีน
ที่พูดกินเพราะว่าอยากให้แบงค์กิน
อันนี้ฉันกินได้ไหม
เอาพูดตรงๆอยากกินก็กิน
หมด
โกรธฉันอีก
กินก็กิน ฉันไม่โกรธอยู่แล้ว
โกรธอยู่แล้วจ้ะ ก็เขาบอกคลีน
อืม คือกลัว
กูชอบกูชอบทะเลาะกันเรื่องอาหารนะ
เออ
แกงอนไปแล้วสิบรอบ ฉันงอนเก้า
โหน้อยกว่าฉันหนึ่ง
นะ
นี่นี่แค่นี้ มอสยิ้มดิ งอนละ
สมมติว่าผมกินข้าวอิ่มแล้ว แล้วถ้าเขายังไม่อิ่ม ก็งอนปะ
เออ
แปลกๆปะไม่มีนะแบบเนี้ย
ก็ใช่ไงก็งอนนะเป็นคนงอนไม่มีอะไร
ไม่มี แกเนี่ยงอนละ
เธองอน
เออ
สมมติสมมตินะ ไปกองบิ๊กดากอนอะไรเงี้ย ถ้าเขาถ่ายอยู่แล้วผมไม่ไปดู
เออ
เขาก็จะเป็น feel แบบงอนงอนทำไมไม่เห็นมาดูเลยก็ว่างนี่แต่เราอะแอบดูมอนิเตอร์แต่เขาไม่เห็นเขาก็ชอบมางอนอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะเวลาเขาจะเดินมาถามว่าเออทำดีไหมอะอะไรเงี้ย
ถือว่าของมอสแปดสิบของเขาร้อยยี่
โอ้โห
จบ
โหเคมอ่ะแต่อันเนี้ยผมยอม ผมก็ขี้งอนกว่าแหละ
อืม ยอมเถอะนะ ไม่ไหวจะเคลียร์
แต่ไม่ได้หมายความว่าผมงอนเยอะกว่าเยอะนะสมมติว่าสิบเปอร์เซ็นต์
แฮ่
ผมผมผมเต็มสิบเขาเก้า
นี่เจ็ด
อย่าเถียง
ผมเป็นคนโตช้ามาก แต่ผมสูงร้อยแปดสิบตั้งแต่ม สี่ ผมเสียงแตกมีขนขาตอนม หก แล้วก็เพิ่งมีขนจักรแลตอนปีหนึ่ง
อุ้ย
แล้วก็เขาเรียกว่าหัวนมแตกพานตอนประมาณปีสอง
ฮอร์โมนฮอร์โมน
ใช่เป็นคนตัวสูงเร็วแต่โตช้า ผมเป็นคนโตช้ามาก
อืม ต้องถาม
แกะใหม่อันนี้คือเขาเรียกว่าแฟนๆวาเลนไทน์
ได้เป็นไปได้ปะ
Valentine gift แล้วก็
แย่งอะไรกันอีกลูก
แฟนๆที่ให้ที่เอ่อ airport แล้วก็เอ่อ Korea fan fan meeting แล้วก็แล้วก็ข้างหลังนี้นะครับคือเป็นของขวัญจาก
อ่ะอยู่กันนิ่ง
fan meeting in Thailand นะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดเนี่ย
โอ้
โอ๊ย
อุ้ย
เธอ
ทำไมอ่ะ
ขบตู้ใช่ปะใครอ่ะใครให้อ่ะตะกี้
ใครให้อ่ะ
ของขวัญใน TikTok ใช่
อ๋อมีคนให้ของขวัญเออ
เอามาเก็บ
โอ้โหไม่มีเลยมั้งเก้าอี้น่ะ
เก้าอี้ไม่มีแล้ว
ตรงนี้ก็มีนะเนี่ยที่ว่างตรงนี้ก็มี
เก้าอี้ไม่มีแล้วเชื่อกู
ไม่จริงเก้าอี้ตรงนี้ก็มีเนี่ยเนี่ยไหนที่นั่งอยู่หน้ากล้องเนี่ยเออ
พื้นพื้นก็มี
คบกับพี่เก้าอี้ไม่ต้องอย่างเงี้ยหรอ
ข้อห้าผมเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกาฝรั่งเศสนะครับ
ฝรั่งเศส
พ่อเป็นลูกครึ่งอเมริกาฝรั่งเศส แม่เป็นคนไทย เพราะฉะนั้นผมเลยกลายเป็นเสี้ยวไทยอเมริกาฝรั่งเศส ข้อห้าผมเป็น
โอ้โอเค
เธอหาเลยแล้วฮะ เขาบอกให้แบงกี้ get off มอแล้ว
ดูดิ
สวยนะ
หมอดู
ไม่ดู
แต่แต่แต่ดูไปแล้ว
เป็นค่อยๆแบบนี้ ก็เกรียนนะ ฉันจะเซ็กซี่ละ ฉันจะไม่แบวละ
อะไรอะแบงค์
ฉันจะเซ็กซี่ละ
เธอหาเลยแล้วฮะ
ฉันจะไม่แบว
เออจะไม่แววจะเซ็กซี่ล่ะ
เธอจะมันหลุดเธออย่าไปทำ บอกแล้วว่าอย่าไปทำมันไปวาง
ฉันไม่ทำอะไรเลย โอ้โห นี่ก็จะว่าอย่างเดียว
อ่ะตีกัน
ว่าอย่างเดียวเลย กินรากซะหน่อย
งององอ
งอนงอนงอ
งอ
กินอะไรมันเหรอ
ขึ้นเสียงทำไมไม่รู้
งอน
จริง
ทำไมมันกิน
อ้วน
ขอกินหน่อย
ภาคเสียงเหรอ
อยากกินสตรอเบอรี
อ๋อเสียงจริงเสียงจริง่
โอ้ยมือไม่มีแรง
ไม่ต้องกิน
มือยกไม่ขึ้น
ฮัลโหลครับหมอ อาการกำเริบแล้วครับ
กูว่าแล้วช็อก
เร็ว
ชอบอ่ะ
อยากกินสตรอเบอรี่
มือไม่มีแรงฮัลโหลเขาหมอกันกำลัง
แก้ม เธอมันสกปรก ก็ของกินมันเล่นไม่ได้นะ เอออยากกินสตรอเบอรี่ครับ
เฮ้ย
ผิดหวังก็เด็
ผิดหวังมันน้อยอะ
เราจะเปิดเผยเหมือนกัน
เออแต่บางคนเข้าใจผิดว่าเป็นแฟนกันเราจะบอกแฟนๆว่าอะไร เข้าใจถูกแล้ว
ก็เข้าใจตอนนั้นได้เลยก็เข้าใจตอนนั้นได้เลย
สุดยอด
เข้าใจ
แม่เป็นคลิป
ได้เลย
เป็นคลิปเลย เป็นคลิปเลย
เฮ้ยเราจะเปิดเผยเหมือนกัน
อะไรอยู่ดีๆก็ผม
อันนี้กินได้ไหม
กินได้คือ white chocolate
ใช่เหรอ
ตายแล้ว เธอเลียงั้นเลย
ปากฉันนะรังเกียจเหรอ
โอ้ย
โอ้โหน้ำมันเลยเหรอ
โอ้แต่ว่า
แรงนะ
รังเกียจฉันเหรอ
ไม่ได้รังเกียจแต่ว่ามันมีวิธีดีไม่ได้
เลียแล้ว
เลีย
เร็ว
ไม่เอา
จะได้เลียเหมือนกัน
แต่งตัวให้มันเรียบร้อยดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิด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 
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ no no no
ไม่อยู่แล้วน่ารักเซ็กซี่ดีกว่า
ฮะ
ก็เอาดอกบัว
เธอมันต้องมีรากมีอะไรด้วย
ข้างล่างมันยาว
ฟิว
คืออะไรเนี่ย
มันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างแล้วอยากได้ดอกบัวแต่ปกติมันต้องเด็ด
ได้ดอกบัวแล้ว
มันต้องเด็ดเป็นแบบเด็ดเป็นดอกอะมึงแต่นี่ก็คือเด็ดเป็นแบบว่าเออเป็นแค่แบบ
ใจอยากได้ดอกบัวใจอยากได้ดอกบัวตูม อุ้ยเหมือนมาเฟียเนาะแบบมาเฟียกันเป็นของเขา
เออเพียงชลาลัยมั้ง หนูลินเออใช่
ผมรู้จักวงเคลียร์เพราะว่าคำยินดี
แต่ฉันรู้จักเพลงวงเคเขาอีกเพลง
เพลงไหนเพลงไหนจ๊ะ
อ่ะ
ฮะ
อ่ะอ่ะ
พูดมาสิฮะ
เพราะเขารู้จักเคลียร์เพลงนี้
จริง
เพราะจริงอะไร
ฉันแค่
พูดอยู่ว่าจะเอาอีกเพลงนึง
ฉันจำเพลงผิดเฉยๆขอโทษจ้ะขอโทษด้วยนะผมรู้จักวงเคลียร์เพราะว่าคำ
คำยินดี
ด้วย
ไหนขอกินนิดเดียว ขอกัดนิดเดียว
กินไปหมดแล้ว
โอ้โห ขอนิดเดียวเขาไม่ได้เลยมั้ง
อยู่หัวกัน
มันก็ยังบอกโอ้โหคนเดียวก็ไม่ได้เลยมั้งกูชอบ
นี่ไงอันใหม่ แล้วไม่ไม่กินอันใหม่ นี่
มันหักไปด้วยกัน
อืม
โอ้โหกินแล้ว
นุ้ยมา
กินให้หน่อยสิ
ทำแบบนี้
เธอชอบแบบนี้ถ้าเข้าใจยัง
งั้นต่อไปจะไม่ให้แล้วนะ
เออ
โอเค
หมดละ
ห้ามมาขอ
เดี๋ยว
มึงมันคือแฟนมากแบบมากแบบมาก
เพราะปกติอะถ้าถ้าเป็นเพื่อนกันไม่น่าต้องออกมามืออยู่เฉยมือเฉย
เขา จริงๆอ่ะมอสอ่ะเขามีฉายานะเขาเรียกมือปลาหมึก
ว่า เออ
ใช่มือปลาหมึกจริงก็คือทุกคลิปที่เห็น skinship
skinship มากนะ
แบงค์แอบกินช็อกโกแลตเหรอ
เวอร์
เปล่า
อันนี้น่าจะควบคุมหนักหรืออะไรหรือเปล่าแล้วเขาก็เลยแบบว่าเออ
ต่อไปไม่ต้องมาถามแล้วนะ
ฉันไม่ได้แอบกิ
โอเ
น
น่าจะเรื่องน้ำหนักแหละกูคิดว่าเราแบบ
ค
เออ
อยากจะลดมันก็ต้องแบบควบคุมอาหาร
พูดไม่เคยฟังเลย โอเค ฉันไม่ต้องพูดอะไรละเอาไปกินให้หมดนะ
ขอโทษ
เอาไปกินให้หมด
ฉันแอบกินเอง
ถึงคู่ที่แล้วที่เรา react
เอาเนี่ยไปกินให้หมดเอา
ฉันกินแค่นิดเดียว
หยุมหัวกันแบบสุดๆไปเลย
เอาไปกินให้หมดเลย
ฉันกินแค่นิดเดียวเอง
อืม
งอน
งอนละ
กินได้ไหมเขาบอกว่าคลีน
มามาติกะตู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย Apple Pencil Apple Pencil
กูชอบเสียงขำจัง
คืออะไร
ในวันที่สติหลุด
โอ้
อุ้ย
โอ้
อุ๊ย
อะไรโดนอะไรอ่ะโดนเล็บเหรออุ้ยขอโทษขอโทษ
โอ้เล็บเธอ
โอ้ย หายละ
มันต้องจุบเลยเหรอวะ
อืม หายเลยเห็นปะ แล้วแผลเวอะเลย หายเลยอ่ะ
ทางบ้านเธอไม่รู้สึกแสบๆจังเลยโอ้
คาถาวิเศษมาก
ฉันถลอกเลยอ่ะเธอ
เล็บเธอแบบโอ้ my god มาก
หายละ
รู้สึกแสบๆไม่หาย
หายยัง หายเจ็บยัง
ไม่หาย
ต้องทำยังไงถึงจะหาย
มันต้องเขาบอกว่าถ้ามันเป็นแผลมันต้องโดนน้ำลายอ่ะ
จบ
แรงเยอะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
พวกกู
เดี๋ยว
พวกกูติดเชื้อกันหมดแล้วมั้งโดนน้ำลายน่ะ
โน โน เออ
ต่อไปฮะ
เจอกันครั้งแรกใครทักใครก่อน
อ่ะอ่ะ
ตอนนั้นหน้าโหดมาก
ฉันเหรอ
คิดเหรอว่าว่าจะรัก
ฉันก็ไม่ทักเธออยู่แล้ว
นี่ก็ไม่ทักอยู่แล้วเป็นไรไม่อยากทักอยู่แล้วนะแบบนั้นอะ
เธอทักฉันก่อนเธอสวัสดี
ก็เธอแก่ฉันต้องหวัดดีเหรอป้าไม่ได้เป็นการทักนะแบบนั้นอะแต่ว่าสวัสดีครับไม่ได้เป็นการทักไม่มีไม่นับ
คำทักทายคือคำว่าสวัสดีรู้ยัง
ดี
no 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 นี่คือมารยาท
ก็นั่นแหละก็
เอามึงตัดสิน
ทำก่อนไง
เออ
แต่กูเชื่อว่า
นี่ไม่นับเป็นทักทาย
ก็ยอมรับว่าทำก่อน
ไม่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 ก็เอาวันดี
อ่ะ เธอก่อน
ก็
ยังไม่ได้เลยเหรอ
เธอ
ยังไม่ได้เลยเหรอ
ยอมแล้ว
แค่นี้ยังไม่ได้เลยเหรอ
เออเออ
อืม
เธอก่อนก็ได้ โอเคพร้อมกันครับพร้อมกัน
อืมหอมกัน
ข้อต่อไปข้อต่อไป
ข้ออะไรข้อต่อไปฮะ
จบ
เจอ
แต่กูว่าสวัสดีก็ถือกูนับ
แค่ข้อแค่ข้อแรกก็คือไม่จบเนาะก็คือไม่มีใครแบบว่า
ใช่ ยอมใครใช่
ยอมใคร
เวลาทาเขาทาแค่นี้นี่ ทำให้ดู
นิดเดียว เก้าอี้อ่ะ หามุมองศา
ทำไมต้องจริตขนาดนั้นนะ
จริตเวเนเนี่ย
อืม
ทำอย่างงี้
แม่บริหนังจาก
เดินจาก
บทบ่นทุกวันโทรศัพท์เมมเต็ม
ก็เมมเต็มจริงแล้วจะให้ซื้อไอคาวอะไรตลกเวลาจะโหลดโหลดแปดวันไอคาวอ่ะ
ก็พูด ก็พูดมาสิมาซื้อโทรศัพท์ให้หน่อย
แล้วแล้วซื้อให้เหรอ
เออ
คนอย่างเธออะ
ได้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 
หมอจะซื้อโทรศัพท์ให้แบงค์ใช่ไหม ไอโฟน สิบสี่
ที่ไหนเขารับซื้อรถมั่ง เดี๋ยวไปขายรถ
เธอซื้อให้ไหม
ไม่
จบ
อุ้ยน่ารัก
ทุกคนจ้ะฉันไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้คุณแบงค์มาแล้วจ้ะซื้อ iPhone สิบสี่ Pro สี Purple
ชอบเลย
หนึ่งเทราไบต์ให้คุณอิสแบงกี้แล้วว่าเมมเต็มแล้วเกินลำคาญเมมเต็ม ซื้อให้ใหม่ต้องหารูปเยอะ มีอะไรบ้างที่เธออยากได้ฉันให้ไม่ได้ ฮะ
มึ
ไม่ได้เถียงอะไร
ง มันโหดมาก
อืม
บ่นว่าเมมเต็มงั้นก็บอกมาสิว่าให้ซื้อโทรศัพท์สักพักซื้อโทรศัพท์กูอยากจะได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อืม
อ้าวอันนี้เป็นของฉันจ้ามันเขียนว่ามอสวาย
เธอใส่ไม่น่ารักเท่าฉันหรอก
แล้ว
ก็บอกให้รู้เฉย อุ้ยแรงมากเป็นกระเป๋าที่ใส่ของไม่ได้จริง
ใช่ห
น่ารักัจังอะไรเนี่ย
วใจ
แต่ชอบอุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ก็อันนี้ได้อันนี้ได้ อันนี้ก็คือเพื่อนจะเกลียดไหมเนี่ย
เพื่อนถือไปเพื่อนไปเล่นด้วย
เพื่อนจะเล่นด้วยไหมเนี่ยกลัวเพื่อนไม่เล่นด้วยอ่ะมันแบบ ใช่ปะ
แต่จริตได้นะ
จริตได้อ่ะเออจริตได้
เพื่อนไม่เล่นด้วยอ่ะเนี้ย มันเกินไปอ่ะ
อุ้ยแต่
ของฉันคือ
อันนี้ได้
ของฉันคือเจ้าหญิงจอมแก่น
เห็นป้าไม่เข้ากับเธอเลย
โอ้ยคิดถึงชินจัง
ก็จะเอา
ดูเป็นฉันสุด
แล้ว
อยากได้
ๆเดี๋ยวก็ต้องให้ฉันไง
มาให้ เพราะเธอได้ไปสามอันแล้วจะเอาหมดเลยมั้งชีวิตนี้ไม่แบ่งเลย
จะเอาหมดเลยมั้งชีวิตนี้ไม่แบ่งเลย
ไม่มึงเข้าใจป่ะตรงสะพายข้างมีแล้วก็มีที่สะพายนั้นเป็นดอกแล้วก็มีที่ได้ถือ
เออ เออ แล้วก็มีที่ถืออีกแล้วก็มีที่ถือ
แล้ว แล้วดูพอดคือใบเดียว
มันบอกมีใบเดียว
ก็สงสารอ่ะสงสารจริงนะ
อ่า อืม
อืม
คือผมไม่รู้ว่าผมอินกับตัวละครเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือปัก
เออ
ปักเยอะเกินไปหรือเปล่าจน
พี่ว่าปักเยอะแหละ
จนเอ๊ะนั่นมังกรหรือเราอะ
อ่า
จะจะสวิต
พี่รู้ไหมว่า
จะสวิตมังกรออกมาใช้เอ๊ะมังกรอยู่ตรงไหนหรือว่าตัวเรา
เออ อ๋อ
อะไรเงี้ยบางทีก็งงแต่ว่าผมเข้าใจเลยว่า
เออ
ผมต้องเหมือนมังกรมากๆเลยแน่ๆ
เออ
เพราะว่าแต่ละสิ่งที่ผมทำมามันคือตัวเราที่เคยทำมาแล้ว
อ่า
แล้วเป็นสิ่งที่เราต้องทำแน่ๆถ้าผมเจอสถานการณ์แบบนี้
ครับ อืมแต่ว่าพี่แค่รู้สึกว่ามังกรกับตัวของตัวของมอสเองอ่ะมันซิงก์กันเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
มีหนึ่งอย่างที่ไม่เหมือนฮะ
นั่นคือ
ความเจ้าชู้
อ๋อ
อ๋อ
สมมติถ้ามังกร เจ้าชู้ร้อย
อ่า
ผมเจ้าชู้แค่ห้าสิบ
อ่า
แต่ก็ยังมีอยู่นิดนึง
ฉันชอบรอยยิ้มของ partner ข้างๆคุณมากอ่ะ partner จะพูดอะไรถึงตัวละครนี้อ่ะกับกับกับความเป็นเขาอ่ะ
มังกรกับมอสคือคนเดียวกัน
เออ
ไม่ได้เป็นคนคนละคนเลยมันคือคนเดียวกันเขาแสดงเป็นตัวเองคือเวลาเราไปถ่ายมองเบี้ยวอ่ะ
เออ เออ ครับ
ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าบทละครในในมังกรกินใหญ่อ่ะ มันคืออะไรบ้าง
อ่าอ๋อเห
อืม
เราพอจะอ่านเราพอจะอ่านนิยายมาบ้างแต่ตอนทำม่องเบี้ยวกันอ่ะเราไม่รู้ว่าในในเนื้อเรื่องมังกรใหญ่คืออะไรเราก็ไปถ่ายม่องเบี้ยวถ่ายม่องเบี้ยวแล้วทุกครั้งที่อ่านบท
รอ ครับ อ่า
เราก็เฮ้ย นี่คือสิ่งที่เราเคยทำแล้วนี่คือสิ่งที่เคยทำแล้วอันนี้เคยทำแล้ว
ใน ในมังในมังกรอ๋อในม่องเบี้ยวอ๋อ
ในม่องเบี้ยว แล้วเราต้องไปทำในมังกรเราต้องทำในมังกรกินใหญ่
อีกหนึ่งรอบ
ใช่อย่างเช่นแบบ
ก็แสดงว่าเหมือน อีพีที่สาม
นี่คือหน้าตาที่มอสทำกับฉันแบบนี้
นี่คือเดจาวูใน อี พี ที่สามใช่ไหมมันคือเดจาวูป่ะประมาณนั้น
อะไรอย่างนั้น
เออ โอ้ยเก่งว่ะ
แล้ว หนึ่งประโยคที่ผมได้ยินแล้วผมติดอยู่ในหัวตลอดคือ
อ่า อืม
อยากเป็นเพื่อนกับมึงนะ
อ่า
แต่กูเข้าหาคนไม่เป็น
อ๋ออี พี
ผมอยากเป็นเพื่อนกับคนเยอะมาก
เออ อี พี ที่สอง
ผม ผมเข้าหาใครไม่ได้อันนี้คืออะไรไม่รู้ทุกคน
หาย จมูกอะ
ไม่รู้เหมือนกันเก็บไว้ก่อนนะ
เยลลี่เหรอ
ไม่เอาฉันอยากรู้เลยเธอกัดได้ไหม
ไก่ได้ฉันจะฟันมา
ฉันก็ไม่ได้เหมือนกัน
แต่ลองกัดให้ก็ได้
กันไกร ยอมอะชอบขยันยอม
เธอกัดไม่โดนเลยอ่ะ
เยลลี่อะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขาดเธอขาดเลย
เฮ้ย
มันคืออะไรเยลลี่เหรอ
แม่ผงนะกินได้ปะเนี่ย
เธอกินดิ
ผงแบบเปรี้ยวๆมั้ง
นี่กูตายแล้วล่ะ
เคย
เธอจะให้ฉันตายทุกเรื่อง
อ๋อเขาให้ทุบทุบ
<laughs> แล้วชอบฟิวก็เปิด
เขาให้ตบ
แล้วกูชอบ
แล้วมันจะเป็นแบบกลิ่นจมูกเหรอ อีหนูอ่านเม้นลูกไม่มันใช้มือตบ ไม่ต้องแกะต้องทุบเอาต้องทุบ
เย็ด มึง
อุ้ย
เธอไม่ทันแล้วว่า ขอ
รีบไง
ได้ค่ะ
อ่านแชท
อืม
เดี๋ยวทำไม มันเหมือนเสียงพากย์ใน TikTok
เออเสียงว่าใน TikTok หรือเปล่า
ไม่
จะเอาไป
อ่ะจริง
แล้วนึงนะ
อ่ะ
ดูหน้า
ช็อต feel สุดๆช็อต feel ช็อต
ดูหน้าดูหน้า
อืม
กูชอบกันเลย
ดีเนาะ อุ้ยน่ากินสุดๆเลย
เอาพริกเลยพริกเลย
อืม
อืมได้
อืม
ดูนะเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่จะได้กิน
เอากุ้งเยอะ
แล้วคนกินก็คือไม่มองข้างหลังอะ
เอ๊ะมึงอิ่มหรือยัง
พูดพูดอ่ะเป็นฟิวกินรองเท้า
อะไร
กินรองเท้า
ให้เห็นภาพอะ ให้เห็นภาพ
ไม่กินเหมือนซักผ้าอับอะแล้วทิ้งไป ซักผ้าไว้สองวันแล้วอะแล้วแบบไม่ได้ตากอะไรเงี้ย
สภาพ
เขาจะขายออกไหม
นี่หน้าตาแบบนี้
หืมกินเหมือนต้นเลยอะ เฮ้ย
จริงเหรอ
แกก็แรงเกิ
แบบแบบไม่ได้อึมาหลายวันอะ
น ยิ่งกว่าเพราะว่าความเกย์อีกอะ
อันนี้แรงสุด
เออ
อายาเซย
เปรียบเทียบได้น่ากลัวมาก
เดี๋ยวคิดถึงไอ้นั่นว่าอีเอ่อคู่ที่แล้วอ่ะ
เออเออเออ
ใส่ซื้อตัวเนี้ยเพิ่มความดอกในตัวคุณ คุณ ทำไมคู่นี้คะรีวิวสมจริงจัดกับคู่นู้นก็
กินแล้วเหมือนกินตดเลย
แต่ละ กูจะท้องเสียไหม
ในมุมมองของเราแบบคู่จิ้นมันคืออะไรหรือแบบ
ใคร
คู่จริงค่ะ
ทำไมถึงต้องมีคำว่าคู่จิ้นแล้วแบบคู่จิ้นสามารถเป็นคู่จริงในชีวิตจริงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คู่จริงค่ะ
ได
เอาสิอะ
้
ก่อนเลย
คู่จิ้น
เอาก่อนเลยนะเอาก่อนเลย
เธอพูดสิเธอพูดเก่งอ่ะ
พูดไม่เก่งเลยฮะ
อ่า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 ลองเป็นน้องมอสก่อนบ้างก็ได้ครับ
ก็คู่จิ้นเหรอครับผมรู้สึกว่า ถ้าผมอยู่กับพี่แบงค์นะผมรู้สึกว่าเราก็
จินตนาการ
take care กันดูแลกันในเรื่องต่างๆเรื่องงานเรื่องชีวิตทั่วไปเงี้ยครับ
อ่า
ก็ทำเหมือนเราทำกับ คนในครอบครัวดีกว่า
ครับ
มอสรู้สึกว่ามอส treat เขาเหมือนคนในครอบครัว
ได้อยู่ได้อยู่
เออถามว่าหิวข้าวไหม
อ๋อ
อยากไปอะไรหรือเปล่าอยากได้อะไรไหมนั่นนี่คือเหมือน เราเราไม่รู้ว่าคู่จิ้นมันมันแปลว่าอะไร
ครับ
แต่รู้แค่ว่าคนที่เราทำงานด้วยเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเราดูแลเขาเรา take care เขาแล้วก็ มีอะไรเราก็แบ่งปันกันความคิดหรือปัญหาต่างๆเนี่ยฮะช่วยๆกันแก้ไข
อืม
รู้สึกว่าก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างอะไรจากคนอื่น
อ๋อฮะ
เท่าไหร่ฮะ กับคนในครอบครัวนะครับ
ครับอ๋อครับผมคุณแบงค์ล่ะฮะ
เขาครอบคลุมแล้ว
คนในครอบครัว
ตอบเลยดีกว้างกว้าง
มันพูดไปหมดแล้วใช่ไหมฮะ
เออคู่จิ้นใช่ไหมผมคิดว่า เมื่อก่อนผมก็ชอบคู่จิ้นคู่หนึ่งแบบชอบมากแบบเป็นของเป็นเหมือนแบบศิลปินเกาหลีอะไรเงี้ยครับก็ชอบมากผมเลยมองว่ามันมัน
ครับผม
มันจินตนาการ
คือความธรรมชาติของเคมีที่เข้ากัน
ใช่
อ่า
แล้วแล้วส่งผลมาถึงเราแล้วทำให้เรามีความสุข
อ่าใช่ใช่
ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งนั้น
อ๋อ น่าจะเป็นเคมีในเรื่องของการทำงานการแสดงอะไรอย่างนี้มากกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
จิ้น ในมุม
โอ๊ยเดี๋ยวมันโฮก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
ทรมานอ่ะ
จริงๆแรกแรกแรกก็หวานนะหลังหลังหลังเริ่มรุนแรงแล้ว
เออหลังๆรุนแรง
โอ้โหแล้วเนี่ย เธอยังไงไม่ฉัน
เฮ้ย
โอ้ย
แดคูล่าเหรอคะ
ใจเย็น อืม
แกะก่อนแกะดีๆนะเดี๋ยวขาด
เสียงขาด ขาดแล้ว
โอ๊ย
โอ้ยหัวจะปวด
แกดีนะเดี๋ยวขาดขาดละ
And share Earth. Don't fight and share Earth others in future.
เฮ้ย
อืม
เขาหอมแก้ม
อืม
โอ้
If you guys,
ลึกลัก
if you guys,
เขาหอมผมนะแม่อะไรอย่างเงี้ย
if you guys have a chance, please call fan meeting.
หรือเขาให้มาจัดการลูก แม่วะ ลูกแม่มันแรงไปจัดการลูกแม่ด้วยอะไรอย่างงี้เปล่า
อินเทอร์เน็ตที่นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของมอสอ่ะ
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ซิมของคนที่นี่
ใช่เราเปิดรูมมิ่ง
มันเป็นซิมของแบบเปิดโรเปิดโรมมิ่งมันก็เลยแบบ
ภาพโปรไฟล์ ทำไมเก็บแล้วเก็บ
โลกเอียงเฮ้ยเอียงเหรอ ชอบไม่เอียงนะ
เนี่ยโลกเอียงเนี่ยคือการโลกเอียงค่ะ
อืม
เอียงเหรอ
ไหนอ่ะ
เขาบอกว่าเอียง
ยังไงอ่ะ
เนี่ยเขาบอกเอียง
คนข้างๆค่ะโลกเอียง
เอียงเหรอ ชอบตรงอยู่นะเพราะอันนี้เป็นเส้นตรงกลางให้ดูต้องอย่างนี้เหรอ นี่ นี่ไม่เอียงละ
กูอยากจะกิน
อันนี้คือ
เอียงแล้ว
ไปแล้วกัน
มีความจริงจังมากคือเขาแซว
นี่ไม่เอียงแล้วไม่เอียงแล้ว
แปลว่าเออว่าโลก
ค่ะเขาแซวคุณมอสค่ะ
ค่ะว่าโลกเอียงค่ะไม่งั้นคอก็ต้องตรงแล้วค่ะหนึ่งเอาละค่ะทุกคน
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ดูมอสแบงนะคะใน TikTok จบไปแล้วเราก็ได้รับรู้ว่าคู่นี้เป็นคู่ที่หวานมากหวานเกินคำว่าคู่จิ้นเกินไปแล้วก็คือเราก็ทุกอย่างมันคือดูเหมือนแบบ
หวานก็มี เออเออ ธรรมชาติอยู่
เขาเรียกว่าแบบชินชาคือหมายถึงว่าแบบแบงค์คือมอสอะ
เออ
คือเขาเรียกว่ามอสอะเขาจะมีความแบบมีฉายาว่ามือปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีความแบบชอบจับตัวแบงค์ตลอดเวลานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่แบงค์อะก็ก็อยู่อย่างนั้นนะก็ปล่อยให้จับอะไรอย่างเงี้ยคือคือมันเหมือนเป็นความรู้สึกแบบว่าเออเขาไว้ใจซึ่งกันและกันเขาเขาไม่ได้มีความเหมือนแบบอะไรนะเหมือนแบบเคลือบแคลงใจหรือว่ากำแพงของกันและกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยกูเลยรู้สึกว่าเออคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เหมือนแบบว่า
มอด สมองเออ จับโดนอ่า ปล่อย เออ กำแพง อ่าใช่ น่าสนใจในเคมี
ชอบ เออกูชอบกูชอบกูชอบในในมุมนี้ของเขาตั้งแต่ในมังกรกินใหญ่แหละอะไรอย่างเงี้ยเออใช่มันมันก็เลยเหมือนเหมือนเป็นคู่หนึ่งที่กูรู้สึกว่าเกินคำว่าคู่จิ้นไปมาก
อ่า แต่สำหรับเราเราประทับใจ <laughs> เกี่ยวกับแบบมันจะมีเคมีอันหนึ่งที่เราชอบก็คือตอนแบบ
เออ
เราไม่รู้ว่าแบงค์อ่ะเขาน่าจะลดหุ่นหรืออะไรนะเราก็แบบเหมือนถามมอสตลอดเวลาว่าแบบอันนี้กินได้ไหมอันนั้นกินได้ไหมอาจจะ
เออเออเออ อ๋ออ๋อ
ลดหุ่นหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยแล้วก็เถียงกันเรื่องการกินว่าเขาบอกว่าคลีนนะก็กินเลยเธอก็กินเลยอันนี้กูชอบแบบมันเป็นแบบเออคลาสสิกยำห่วงใยเล็กๆใช่แหละแต่มันแต่มันก็ตลกดีอ่ะมันเหมือนแบบก็หวานก็มีเหมือนที่เจนพูดแต่ว่าความหยุมหัวมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยติดตามเรื่องใหม่ได้ของเขานั่นคือเพียงชลาลัยนะแต่ว่าถ้าเรื่องเก่าถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูที่มังกรกินใหญ่ได้นะคะทุกคนและก็ติดตามพวกเขาได้ตาม
คลีน เออ อ่าความห่วงใยเล็กๆใช่ไหมอืมอืมอืม ใช่ใช่ เพียงชลาลัย ใช่
ไอ จี ตรงนี้เลยทุกคนสามารถไปกดติดตามได้ก็สำหรับวันนี้เรื่องที่สำคัญอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจเป็นชิวมีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างสำหรับวันนี้เดี๋ยวมันชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย